คู่จิ้นสายวายนะคะ ก็นึกถึงน้องสิงโตกับน้องคริสค่ะ
อืม
<laughs> โซตัสโซตัส
เออยังไงเราเห็น moment ของคู่น้องเขาหรืออะไรเขาเวลาแบบเราเสพความฟินความจิ้นของคู่เนี้ยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วอะคือตอนเป็นครูสอนร้องเพลงด้วยใช่ไหมคะ ก็จะมีเด็กๆเนี่ยแหละลูกศิษย์แบบดูกันเยอะมากเลยเรื่องโซตัสเราก็แบบไปดูคราวนี้ติด
อืม
ใช่ก็เป็นเรื่องที่ที่เรารู้สึกว่ามันเป็นความรักในอีกรูปแบบหนึ่งเนาะซึ่งซึ่งมันเกิดขึ้นได้
อืม
เพราะคำว่าโซตัสใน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 ที่อะตอมรู้จักมันคือแบบพี่ว้ากอะเอ๊ะแล้วมันจะเกิดความรักได้ยังไงแต่แบบพอเราไปดูแล้วรู้สึกอ๋อ
อืม
มันก็มีความรักในมุมมองนี้ขึ้นมานะอะไรเงี้ยก็ฟินมากครูนี่ไม่เท่าไหร่ลูกศิษย์นี่ก็คือแบบจิกหมอนกันเลยแบบครูต้องดูนะอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนนี้ก็มีอีกหลายๆคู่เลยนะคะน้องไบร์ทน้องวินอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เออ อืมกับกับความแบบเป็นคู่จงคู่จิ้นสายวงสายวายโดยปัจจุบันเนี้ยมันมีหลายคู่เรามองแบบความรักของพวกคู่จิ้นสายวายในซีรีส์กับในแบบปัจจุบันยังไงอะไรยังไงบ้างเลย
คู่จิ้นสายวายในปัจจุบันนี้ก็รู้สึกว่าตอนรู้สึกว่าประเทศของเรารวมถึงทั่วโลกเลยแหละน่าจะ
อืม
เขาเรียกว่าเปิดกว้างมากขึ้นให้แอล
อืม
จี บี ที เนอะได้ได้ได้มีความรักต่อกันได้โดยอิสระและเรารู้สึกว่าสิ่งที่เขามอบให้กันอ่ะไม่ใช่สิ่งที่แบบดูดูเลวร้ายหรือประเจิดประเจิงมันมันเป็นมุมเล็กๆที่น่ารักเหมือนกับ
อืม
ผู้หญิงผู้ชายมีให้กันเพราะว่าเรารู้สึกว่าเวลาคนเราจะรักใครอ่ะเขาควรจะมีสิทธิ์ที่จะได้แสดงความรักต่อกันแล้วก็
อืม
ณตอนนี้ค่ะมีซีรีส์หลายๆเรื่องเลยที่ถ่ายทอดความรักในมุมนี้ออกมาได้อย่างแบบน่ารักเหมือนแบบเราดูซีรีส์ที่แบบ จิ้นจิ้นของผู้ชายผู้หญิงเลยอะแต่อันนี้มันก็ได้อีกมุมมองหนึ่งคือออกมาเป็นแบบของสายวายซึ่งถูกใจสาววายมากใช่ค่ะ
อืม เออก็คือโลกมันปัจจุบันมันเปิดกว้างแล้วเนาะตอมเนาะอะไรเนาะอืมอ่ะอัปเดตผลงานของเราตอนนี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะก็สำหรับผลงานของอะตอมตอนนี้นะคะก็ชื่อเพลงว่าเจ็บแต่ไม่จบค่ะเพิ่งปล่อยออกมาที่แรกทาง JOOX Application นะคะวันที่สิบห้าที่ผ่านมาแล้วก็ เอ็ม วี เพิ่งปล่อยไปวันที่สิบแปดค่ะก็อยากให้ทุกคนเข้าไปดูมุมมองความรักแบบเจ็บแบบวนลูปออกจากความเจ็บนั้นไม่ได้ยินดีให้เขากระทำให้เราเจ็บเนี่ยใครที่กำลังเป็นแบบนี้อยู่ก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะ
อ่ะ
เอ็ม วี เจ็บแต่ไม่จบที่ อี เอ็กซ์ พี Entertainment ค่ะ